อ่อนซ่อนผาแดงกับนางไอ ปีนาบ่ถ่วมกะแรงแล้วว่าผู้ถือป้ายนะ
โอ้ยบอกไปทัวเนาะ
มาจากกลุ่มใดล่ะ
ซื้อคุ้มข่อยก็อยู่ทั้งป้ายน่ะไม่ไงจะอ่านเมืองเอาโลด
เต้ ใส่ว้าย คุ้มแม่มึงยังจะมาล่าโมกแท้
เอา
น้ำบัดน้ำว่าน้ำไทยบ้านกูบ่กล้าอ่านดอกมันเป็นคำหยาบ
เอา
กูบ่กล้าอ่านดอกอีหลาผู้เขียนกระสร้างกล้าเขียนคุ้มหีตีวะนี่เมีย กูบ่กล้าว่าดอกมันเป็นคำหยาบนี่หามึง
บ่กล้าว่ายันเป็นคำหยาบว่าติ
เออ
ขันเจ้ายันเป็นคำหยาบเจ้าอ่านย้อนหลังไม่ไงอ่านกลับหลังเบิง
อ่านกลับหลังตี
แมน
คุ้มตีหีโอ้ยหามเอ้ย ตัวให้กูอ่าน ก็ไปทั่วทิพย์ทั่วแดน
เป็นไหนไม่ไงขบวนข่อยเลิศบ่จะว่าเป็นตะได้แชมป์บ่จะว่า
เป็นตาเลิศมองไดเป็นตาได้แช่มมองไดเดี๋ยวนี้
โอ้ยบ่ได้แชมป์ใดเนาะเจ๊เครือยายจอยส่งข่อยเข้าประกวดได้เนี่ย
ตีเพิ่นไทบ้านนี่ตี
เพิ่นบ้านกุดหน้าขาม
ตี
นี่แหม่เมียกำนันนั่นเมียอบตนี่ข่อยเมียผู้ใหญ่บ้านแชมป์ล็อกได้หละไม่ไงบ่ได้จังไดเนาะ
เออ อีข้อรับชันไงไปไปพุ่นคณะกรรมการเพิ่นตาตัดสินอยู่พุ่น
ค่ะ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
จะไปหา จับไม้เพิ่นเดี๋ยวนี้
สอน มาดา